เปิดตัวแล้วครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเที่ยวปันสุขผ่านแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันและกำลังใจ กระทรวงการคลัง กระทรวงการท่องเที่ยว ผนึกกำลังฟื้นฟูการท่องเที่ยวของประเทศผ่านโครงการเที่ยวปันสุข ประกอบด้วยแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกันและกำลังใจ ในขณะนี้ได้เปิดให้ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักลงทะเบียนเข้าร่วมผ่าน www เราเที่ยวด้วยกัน .com ส่วนประชาชนทั่วไปจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 15 นี้ ส่วนแพ็กเกจกำลังใจจะเปิดให้ผู้ประกอบการนำเที่ยวลงทะเบียนผ่าน www เที่ยวปันสุข .thai ในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ สำหรับ อสม.อสส.และ รพ.สต.สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยว่า มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยว เที่ยวปันสุข ประกอบด้วยแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกัน กรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาท และแพ็กเกจกำลังใจ กรอบวงเงิน 2,400 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 22,400 ล้านบาท เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2563 ดำเนินการโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือ ททท. ร่วมกับกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือ สสค. และธนาคารกรุงไทย สำหรับแพ็กเกจเราเที่ยวด้วยกัน เป็นการฟื้นฟูภาคธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยการสนับสนุนค่าที่พักและค่าโดยสารเครื่องบิน รัฐบาลจะสนับสนุนค่าที่พักในลักษณะรวมจ่ายในอัตรา 40% ของค่าที่พัก แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน ในการเช่าพักในโรงแรมที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมและโฮมสเตย์ที่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้นักท่องเที่ยวจะได้รับ e-voucher คืนละ 600 บาท ใช้จ่ายเป็นค่าอาหารและค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะร่วมจ่ายเช่นกัน ซึ่งรัฐบาลจะสนับสนุนการใช้จ่ายในอัตรา 40% ในส่วนของสายการบิน รัฐบาลจะสนับสนุนค่าบัตรโดยสารเครื่องบินบางส่วนในลักษณะการจ่ายคืนสำหรับผู้จองที่พักที่เดินทางโดยสายการบิน โดยผู้จองที่พักจะต้องดำเนินการจองและชำระค่าบัตรโดยสารเครื่องบินเต็มจำนวน ผ่านทางเว็บไซต์ของสายการบิน และรัฐบาลจะจ่ายเงินคืนให้ในอัตรา 40% ของค่าโดยสาร แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อที่นั่ง เงินจะเข้าสู่แอปเป๋าตังของผู้จองที่พักภายหลังการเช็คเอาท์ สำหรับนำไปใช้จ่ายหรือถอนเงินสดได้โดยไม่มีการกำหนดเวลา แพ็กเกจกำลังใจ เป็นการขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม.อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร หรือ อสส.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือ รพ.สต.ซึ่งเป็นผู้ที่เสียสละในการทำงานอย่างหนัก และเป็นผู้ที่ช่วยให้ประเทศไทยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ ไม่เกินคนละ 2,000 บาทสำหรับการเดินทาง 2 วัน 1 คืน โดยทั้งสองแพ็กเกจสามารถใช้สิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เที่ยวปันสุข .thai และเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com ด้านนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.กล่าวว่า เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่บัดนี้สำหรับประชาชนทั่วไปจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 15 กรกฎาคม ส่วนแพ็กเกจกำลังใจจะเปิดให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวปันสุข .thai ในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ สำหรับ อสม.อสส.และรพ.สต.สามารถเข้าลงทะเบียนได้ในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ และเดินทางท่องเที่ยวได้ในวันที่ 30 กรกฎาคม ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการบริโภคให้เติบโต และทำให้เกิดการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ได้แก่ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจร้านอาหาร และธุรกิจที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่อง นายผยง ศรีวณิช กรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย กล่าวว่า ธนาคารพร้อมสนับสนุนมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศของรัฐบาล เพื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นภาคธุรกิจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนลงไปในระดับฐานราก ที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทยร่วมดำเนินการโครงการและกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศมาโดยตลอด ส่วนในครั้งนี้ เราเที่ยวด้วยกัน และกำลังใจ ธนาคารได้พัฒนาแพลตฟอร์มการลงทะเบียนและการชำระดิจิทัล ผ่าน www เราเที่ยวด้วยกัน .com เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประชาชนและผู้ประกอบการเข้าด้วยกัน ไม่ยุ่งยากซับซ้อน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ด้านนายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือ สศค. กล่าวว่า กระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้กำหนดคุณสมบัติของประชาชนที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ โดยต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน มีบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ท่องเที่ยว ที่พัก และสิทธิประโยชน์อื่นๆ โดยขอย้ำว่าต้องใช้สิทธิ์ในจังหวัดที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้านของตัวเอง ซึ่งการลงทะเบียนขอแนะนำให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกระเป๋าตังมาเตรียมไว้ก่อน ทั้งนี้มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ เชื่อมั่นว่าจะช่วยเร่งการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศให้กลับมาเติบโตได้ยั่งยืนต่อไป ข่าวนำมาจากเว็บไซต์ Manager Online วันที่ 3 กรกฎาคม 2563